ส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้ก็ลงฝึกซ้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มแข่งขันแล้วนะครับเรานัดแรกจะเจอกับสิงคโปร์ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดซีเกมนะครับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ซ้อมที่สนามแข่งขันจริงที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับก็จัดผู้เล่นซ้อมการทำเกมในแต่ละชุดเพื่อเตรียมใช้นัดแรกจะเจอกับสิงคโปร์วันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธซ้อมกันเมื่อวานนี้ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะก็นี่เป็นการผสมผสานนะคะระหว่างตัวเก่าแล้วก็มีดาวรุ่งที่ สอดแทรกมาติดทีมด้วยนะคะก็ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้นะคะออนอุมาสิทธิรักษ์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะคะก็เมื่อวานนี้เธอได้เปิดเผยนะคะว่าการซ้อมช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยจะให้นักกีฬาเนี่ยปรับจังหวะการเล่นให้เข้ากันนะคะก็หลังจากที่รวมกันมา 5-6 วันแล้วนะคะผู้เล่นชุดนี้อย่างที่บอกยอมรับเลยค่ะว่ามีหลายรุ่นทำให้ประสบการณ์เนี่ยต่างกันแต่ว่าจากการฝึกซ้อมทุกคนปรับตัวแล้วก็ทำได้ดีนะคะเชื่อว่า 14 คนที่เลือกมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดนะคะ
ครับทางวรุณีการรำซึ่งเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอายุ 21 ปีนะครับบอกว่าตื่นเต้นมากๆและก็ตกใจที่มีชื่อติดซีเกมครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามที่จะปรับตัวในการเล่นกับรุ่นพี่นะครับส่วนพิมพิชยากกรำเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักของทีมก็บอกว่าสภาพร่างกายพร้อมไม่มีปัญหาแม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยพร้อมสู้เต็มที่แล้วก็จะคว้าเหรียญทองมาฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยได้อย่างแน่นอน
นะคะ
มั่นใจนะ
นัดแรกพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับทัพลูกยางสาวไทยซึ่งเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่แฟนๆก็รอคอยนะคะที่จะรับชมนะคะของเรานี่อยู่กลุ่ม A ร่วมกับสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะเดี๋ยวนัดแรกพรุ่งนี้วันที่ 10 ธันวาคมเจอสิงคโปร์ก่อนแข่งช่วงเย็นเวลา 17:30 น.ก่อนที่จะลงสนามนัดที่ 2 พบกับฟิลิปปินส์นะคะในวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 17:30 น.เช่นเดียวกันค่ะแข่งวันที่ 10 แล้วต่อด้วยวันที่ 11 เลยนะคะ
ครับ